คนอยู่ในขณะโควิดเวลาหกสิบเจ็ดปี อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกกับหลาน ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เรามีโอกาสได้ร่วมอาลัยรักในการจากไปของผู้เป็นที่รักเนาะนะครับพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาจากดิน มนุษย์ก็จะต้องกลับไปเป็นดิน พี่น้องพุทธศาสนิกชนจะกลับไปเป็นเถ้าเป็นธุลีก็คืออันเดียวกันนะครับดังนั้นชีวิตเรา ชีวิตคริสเตียนเชื่อว่าจิตวิญญาณนั้นจะกลับคืนสู่พระเจ้า ร่างกายเขาทุกคนที่อยู่ที่นี่เขาสักวันหนึ่งก็จะเหมือนกัน เขาไปอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่เชิงตะกอนพุ้นเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์เนาะและสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความดีที่เราขึ้นเตือนหากัน และสิ่งใดที่เขาจะอยู่สวรรค์นรกมันอยู่กับชีวิตของเราปัจจุบันนี้ ว่าเราจะตอบพระเจ้าจะได้ว่าเราได้ทำดีที่สุด เนาะสิ่งหนึ่งพระคัมภีร์ได้บอกว่าเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อ เจ้าจะอยู่เมืองสวรรค์ร่วมกับเรานั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการ และคิดว่าพี่น้องก็คงอยากต้องการอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า หรือในอ้อมกอดของธรรมะที่พี่น้องมีความเชื่อในสิ่งที่เป็นพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ สิ่งที่พระพุทธองค์ได้สอน สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนมานำมาใช้สิ่งต่างๆ ก็จะเป็นพระพรเป็นประโยชน์ และเราเชื่อว่าเราก็จะมุ่งสู่แผ่นดินสวรรค์ด้วยกัน ตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับ เชื่อเราจะเชื่อให้ดีที่สุด เชื่อให้ถึงเชื่อให้ถึงแก่นของมัน และเราจะรู้ว่าวันหนึ่งเราจะจากไปอย่างสง่างาม นะครับ โอกาสนี้เราจะยืนไว้อาลัยในการจากไปของคุณบรรญัติ มูลอินทร์สักครู่หนึ่งครับ ขอเชิญศาสตราจารย์สาวิกานะครับ ที่จะเป็นผู้อัญเชิญพระวจนะครับ
พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่หกถึงข้อที่แปดและข้อที่หนึ่งกล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอ รู้อยู่แล้วว่าขณะที่เราอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อ มิใช่ตามที่ตามองเห็น เรามีความมั่นใจและเราปรารถนาจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าอยู่ในร่างกายนี้ เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดี หรือไม่อยู่ก็ดี เราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เพราะเรารู้ว่าถ้าเรือนดินคือกายของเรานี้จะพังทำลายเสีย เราก็ยังมีที่อาศัย ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานให้ ที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ และตั้งอยู่เป็นนิจในสวรรค์
ขอให้ทานด้วยกันครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอาทุกคนที่อยู่ในป่าช้าของหนองจ้าง ในตอนบ่ายวันนี้ เพื่อจะส่งร่างกายซึ่งมาจากดินของคุณบรรญัติกลับคืนสู่ดิน จิตวิญญาณนั้นพระเจ้าทรงดูแลและรับผิดชอบ และสักวันหนึ่ง เราก็จะจากโลกนี้ไปเช่นกัน สิ่งที่เหลืออยู่เป็นพระพรสำหรับคนในครอบครัว คนในชุมชน ขอให้สิ่งดีทั้งหลายได้หลั่งไหลออกจากชีวิตของท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป เพื่อคนอื่นได้สัมผัสชีวิตของเขา เขาจะเห็นความดีงามที่ในชีวิตของเขา สิ่งไหนที่เป็นความชั่วร้าย ภัยมืด ผีมารซาตาน ขอให้อยู่ห่างไกลจากชีวิต ที่ชีวิตของทุกท่านได้เต็มล้นไปด้วยพระพร ซึ่งมาจากพระองค์ บทเรียนของความตายจะเกิดขึ้นกับเราทุกคน ดังนั้นชีวิตที่เหลืออยู่เป็นชีวิตแห่งการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข แก้ตัวต่อไป สักวันหนึ่ง คนอื่นก็จะมาส่งเขาเช่นกัน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เวลานี้ขอเป็นเวลาพระพรที่ทุกคนจะอาลัยรักร่วมกับภรรยาลูกหลานของคุณบรรญัติที่อยู่ที่นี่ ขอพระเจ้าทรงนำทุกอย่างในทุกเหตุการณ์ และขอพระเจ้าได้ทรงนำทุกเหตุการณ์ที่อยู่ในการดูแลและการทรงนำของพระองค์ทั้งสิ้น ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แค่นี้ก่อนเราจะท่านศิลานะครับ
เฮาจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเพลงหลับไปในพระเยซูมีพร สู่เมืองฟ้า อาเมน เนื่องจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ได้ทรงฮับจิตวิญญาณของมิตรสหายผู้เป็นที่ฮักของเฮาคือป้อบัญญัติกลับไปอยู่ในการดูแลรับผิดชอบขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฮาทั้งหลายจึงนำเรือนร่างของท่านที่มาจากดินนี้เอากลับมาฝังไว้ที่สุสานบ้านหนองทับช้าง เพื่อที่ดินจะกลับไปเป็นดิน เถ้าจะกลับไปเป็นเถ้า และธุลีจะกลับไปเป็นธุลี ส่วนจิตวิญญาณนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบเราทั้งหลายทุกคนจึงมีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะทรงเปลี่ยนสภาพมตะนี้เพื่อกลายเป็นสภาพอมตะด้วยฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอเราทั้งหลายรับพระพรร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงฮับจิตวิญญาณของป้อบัญญัติกลับไปอยู่ในการดูแลรับผิดชอบขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าพระบิดาทรงปลอบประเล้าประโลมและหนุนจิตชูใจแก่ภรรยาแก่ลูกๆแก่หลานๆและญาติพี่น้องของป้อบัญญัติทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ขอให้พระคุณความฮักการปลอบประเล้าประโลมใจซึ่งมาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงกับท่านทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
โอ้ยมาหา มันได้ใส่เสื้อส้มเขา ตาไปสั่งขอบคุณ แล้วตามมันมา ลืมเหมือนกันเนี่ยตา
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการวางห่อหีบนะเจ้าข้าพเจ้า